Keep watching me shut it down.
안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK นะครับในวันนี้เนี่ยสี่ทุ่มได้มีการปล่อยตัว teaser ออกมาแล้วนะครับสำหรับเพลง title หลักของอัลบั้มเต็ม BORN PINK นั่นก็คือเพลง Shut Down นั่นเองเป็น MV Teaser ที่สุดปังมากเลยจริงๆนะครับ เปิดคลิปวิดีโอมาเนี่ยด้วย sound ที่อลังการมากๆ กับเสียงไวโอลินนะครับที่สะกดจิตคนฟังได้อย่างดีมากๆเลย เป็นเสียงไวโอลินที่มีความหนักแน่นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นชื่อเพลงต่างๆของ BLACKPINK อยู่ทั่วทุกมุมของตึกเลยโดยซ่อนไว้นะครับตามมุมต่างๆ รวมไปถึงกระดาษต่างๆที่ติดอยู่ในแต่ละสถานที่นี้นะครับมีหลายชื่อหลายเพลงมากๆเลยของ BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นเพลง title หลักเองก็ตามรวมไปถึงเพลง B-side ในอัลบั้มเองก็เช่นเดียวกันนะครับหากใครเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่ามีเพลงอะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นถึงสถานที่ที่สาวๆ BLACKPINK นั้นเนี่ยใช้ถ่ายทำนะครับก็จะเป็นตึกต่างๆที่ถูก make ขึ้นมาเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลย ไม่มี ซี จี ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทุกอย่างเนี่ยสร้างขึ้นมาราวกับว่ามันเป็นความจริง ตามสไตล์ของ YG เลยนะครับไม่เน้น ซี จี เน้นของจริงจัดหนักจัดเต็มมากๆภาพเนี่ยก็ตัดฉับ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 ไปโฟกัสไปยังชื่อเพลงแต่ละเพลงของ BLACKPINK แล้วก็ตัดมาที่สี่สาวนะครับเริ่มจากโรเซ่ที่ขับรถอยู่โรเซ่ของเรารับบทคนขับรถอีกแล้วนะครับใน MV ตัวนี้ตามมาด้วยเจนนี่ที่หันฝับมาก็ fierce โชว์ความนางแบบมาเต็มที่มากๆเลยลุค all black ของเจนนี่เนี่ยสะกดใจมากๆตามมาด้วยจีซูนะครับที่ยืนอยู่ตรงหน้าป้ายประกาศของคำว่า BLACKPINK จีซูของเราเนี่ยสวยมากๆเลยในลุคนี้ ปิดท้ายด้วยลิซ่านะครับที่มาในลุคที่โคตรเท่มากๆเลยนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าลุคนี้ใครที่เป็นเมนลิซ่าเนี่ยใจวายกันแน่นอน ความเท่ความปังของลิซ่านี้มาปิดคลิปวิดีโอ teaser นะครับหมวกเนี่ยเด่นมากๆเลยกับเซลีนแล้วก็ปิดวิดีโอคลิปนี้นะครับปิด MV Teaser นี้ไปด้วยท่อนหนึ่งของเพลงนะครับที่มีคำว่า Shut Down ในตอนสุดท้ายด้วยปังมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู MV Teaser Shut Down ของ BLACKPINK เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Official YouTube ของ BLACKPINK นะครับในตอนนี้เนี่ยยอดวิวพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วมากๆหลังจากที่ลงมาตอนสี่ทุ่มของทางประเทศไทย ล่าสุดนี้นะครับเวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบนาทียอดวิวของ BLACKPINK Shut Down MV Teaser นั้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น กว่าแล้วนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง สามจุดแปด แสนไลค์เลยทีเดียวแฟนๆเนี่ยรอคอยกันมากๆวันนี้เนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับว่า YG เนี่ยจะปล่อยอะไรออกมาจะเป็นรูปภาพรวมของสี่สาว BLACKPINK หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น MV Teaser เลยสุดท้ายเนี่ยก็เป็น MV Teaser ของเพลง Shut Down จนได้นะครับเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเราก็จะได้เจอสี่สาว BLACKPINK กับการ comeback ครั้งใหม่เพลงเต็ม MV เต็มแล้วก็เพลงหลัก title เลยนะครับของอัลบั้มนี้แฟนๆหลายคนในตอนนี้ออกมาพูดคุยกันมากมายเลยสำหรับ Shut Down นะครับของ BLACKPINK บางคนเนี่ยตื่นเต้นกับลุคของสี่สาวแล้วก็ MV ซาวต่างๆที่น่าสนใจนะครับแต่บางคนเนี่ยก็ยังมีการออกมาวิเคราะห์กันด้วยว่านำเอาชื่อเพลงมารวมกันขนาดนี้และก็ชื่อเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยชื่อว่า Shut Down ด้วยมันจะเป็นการบอกอะไรกับแฟนๆหรือเปล่าหรือว่านี่จะเป็นการ comeback ครั้งสุดท้ายของ BLACKPINK ก่อนที่จะหมดสัญญานะครับไม่ว่ายังไงก็ตามใครมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับเรานั้นเนี่ยก็ยังคงหวังนะครับว่านี่จะเป็นการ shut down เพื่อเริ่มต้นใหม่สำหรับสัญญาใหม่ฉบับใหม่ที่สี่สาว BLACKPINK นั้นเซ็นร่วมกันและก็เดินหน้าทำกิจกรรมต่อไปด้วยสี่คนในนามของ BLACKPINK แบบปังๆเลิศๆเอาให้เชิดกว่าเดิมเอาให้มั่นกว่าเดิมนะครับเรามั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดู MV Teaser ตัวนี้ Shut Down ของ BLACKPINK กันด้วยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะอันยอง